วันเวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาว พระองค์อยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ
จะถูกหลอมละลายไปด้วยไฟอันร้อนแรงยิ่งนัก จากนั้น คนที่ตายไปแล้วจะคืนสู่ชีวิต พร้อมกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ในเวลานั้น ทุกคนจะต้องปรากฏตัวที่หน้าบัลลังก์แห่งการพิพากษาของพระเจ้า
เข้าสู่การพิพากษาในวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา เราได้อ่านพระคำพระเจ้าเราได้มีความเชื่อและเรามั่นใจว่าพระเยซูจะมาอย่างแท้จริง ในวันนั้นไม่มีใครสามารถช่วยใครได้ ศาสนาก็ช่วยเราไม่ได้รูปเคารพที่เราเคยกราบไหว้บูชาก็ช่วยเราไม่ได้เทพสถิเทพ วิญญาณในย่านฟ้าอากาศก็ช่วยเราไม่ได้ เพราะวันนั้นพระเจ้าจะพิพากษามนุษย์ทุกชนชาติตามการกระทำของแต่ละคน ให้เท้าของท่านนั้นกลับสู่สภาพดีหายเป็นปกติด้วยฤทธิ์เดชที่มาจากพระองค์พระบิดาเจ้าข้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้า สูงสุดวันนี้ เราอธิษฐานเผื่อชายผู้นี้ที่มีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุและ มีอาการเจ็บปวดไปทั้งร่างกายข้าแต่พระเจ้าโดยเฉพาะยิ่งแขนด้านซ้ายขอฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ชำระล้างบาดแผลข้าแต่พระเจ้าขอให้ร่างกายชายผู้นี้รับการรักษาอย่างอัศจรรย์ด้วยฤทธิ์เดชที่มาจากพระองค์ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอการรับรองชายผู้นี้ให้สัมผัสถึงฤทธิ์เดชของพระเจ้าสัมผัสถึงการอัศจรรย์ของพระองค์ในค่ำคืนนี้ด้วยอธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะครับขอบคุณพระองค์ สำหรับค่ำคืนนี้ ที่ลูก ได้สัมผัส ความจริง และความรักของพระองค์ ลูกขอเปิดใจ ของลูก ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ เข้ามาในชีวิตของลูก ลูกขอประกาศ ตัดสายสัมพันธ์ กับวิญญาณต่างๆ ที่ลูกเคยเกี่ยวข้อง นับแต่นี้ต่อไป ลูกขอติดตาม ปฏิบัติรับใช้พระองค์ ลูกขออัญเชิญ องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ลงมาสถิต ในชีวิตของลูกด้วย ลูกอธิษฐาน กราบทูลขอ ในพระนาม องค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน ลองดูได้ครับเรื่องพระเจ้าไม่เสียหายอะไรถูกไหมเราไม่ได้ให้พี่น้องมาจ่ายเงินนะไม่มีเลยเพียงแต่ว่าพี่น้องลองมีปัญหาอะไรที่มันค้างคาใจมานานแล้วปัญหาครอบครัวลองกาดและกาดเนาะว่าถ้าพระเจ้ามีจริงพระเยซูมีจริงช่วยปัญหาเรื่องนี้ลูกด้วย สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อา
เมน